ฮัลโหลแม่
เสียงดังจริงเลยคนเนี้ย
แม่อย่าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเที่ยมันมันเบิดแล้วมันครบแล้ววันอันเดือนพฤศจิกาเขาอีให้ลงอีกรอบหนึ่ง
สูงไหมพี่ปุณ สูงไหม
เออเบิดแล้ววันสี่โมง
ไม่เหรอ กลัวไหม
ยี่สิบล้านคน
<laughs>
เดือน
ไม่สูงแต่กลัว ระวังนะ
เอออีกรอบหนึ่ง
ระวังนะ ระวังนะ อย่าไปไอ้นี่มาก
แล้วเฮ็ดหยัง
เฮ้ย เฮ้ย ไปต่อยัง
แม่จับ
จะไปต่อยัง
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เร็วๆ
โอ้โห ตั้งนานไม่ถ่าย พอจะไปปุ๊บถ่ายรูปปั๊บ
ถ่ายรูปน้องหมาถ่ายรูปน้องหมา
หมาอันจุ่มไปไหนแล้วอ่ะ
ไป
อะไรนะ
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปได้ไหม ไม่ ไม่ได้ละ
ดูตาแลจบ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
มาเร็วไปดู
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ ตรงนู้นก็มีไป
ตรงนู้นมีทะเลอีกที่หนึ่ง
ไป ไปด้วยไหมเจ้าหมา ไปด้วยไหม ไปด้วยไหม ไป
ไปแล้ว
สงสาร
เดินไป เดินไป เออ มัน มันหลุดแค่ด้านหลัง ไม่ค่อยได้ใส่ก็อย่างนั้นแหละ ถ้าใส่บ่อยๆมันก็จะนี่ ว้า โอ้โห เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวขากลับมานี่แหละ ระวัง ระวัง อย่าไปเหยียบ เนี่ย ชอบไปเหยียบของแม่นะ เห็นไหมนะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบพี่
เออ ให้ปล่อยวิ่งไปก่อนเลย ให้วิ่งไปก่อนเลย ว้าว อันนี้ก็สวยนะ บนยอดเขากลางอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้ เป็น เป็น เป็นจุดที่ไว้เดิน ถ้าง่ายๆเลยก็ ถ้าใครเดินทาง ผ่านถนนสุขุมวิทอะเนาะ จะเจอวัด วัดเขาบางทราย นี่แหละ วัดเขาบางทรายอะครับ ก็จะมองขึ้นมาเห็นเขา เขายอดนี้ อ่า นี่แหละ เป็นสถานที่ที่เอาไว้ให้คนทหาร คนที่เป็นทหารอยู่ภายในค่ายเนี่ย มาเดินเล่น มาเดินเล่น คนด้านนอกขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้ แต่ไม่สามารถเอารถขึ้นมาได้นะครับ เราก็เดินมาจาก จริงๆเราก็เอารถขึ้นมาได้ แต่ว่าเราไม่ได้เอารถขึ้นมานะครับ เราเดินขึ้น ก็จะเป็นทาง อันนี้จะเป็นอยู่บน บนยอดเขานะ กำลังเดินลง อืม อันนู้นจะเป็นบนเขานะครับ ข้างบนยอดที่ผ่านสถูปเจดีย์มาเมื่อกี้ อันนี้ก็กำลังเดินลง กำลังเดินลง ตึ้ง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  ชันไหม ค่อนข้างชันนะครับ ค่อนข้างชัน แต่ว่ามีบันไดทั้งหมด แล้วก็มีทางเดินเฉพาะแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีทางเดินเฉพาะแบบนี้ทั้งหมด ไม่ได้เดินตามพื้นดินพื้นเขาจริงๆนะครับ เอา เอาเหงื่อเรามาเดินแค่ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ อืม รีแลกซ์อ่ะ อืม ได้เหงื่อ รีแลกซ์ ไม่เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยหรอก นี่ไง มาถึงที่ชันแล้วนะครับ ตรงนี้จะชัน ตรงนี้จะชัน ช้าๆนะ น้องปุณนะ ค่อยๆเดินไปทีละขั้น ค่อยๆไปทีละขั้นนะ ไม่ต้องไปห้าวตามหมานะ หมา ขึ้นลงบ่อย ค่อยๆไป ไม่รวนหนอ ภาพ ภาพโคตรกากใช่ไหม ภาพ อ๋อ สัญญาณ น่าจะสัญญาณไม่ดีนะ ไมค์รวนไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไมค์รวนไหม แต่ภาพก็ไม่ ไม่ได้นี่เหมือนกัน ภาพก็ไม่รู้สิ สัญญาณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรา เราไลฟ์สด อ่ะ ใช้แค่กล้องมือถือ ไม่ได้มีกล้องที่ดีกว่านี้เลยนะครับ นี่แหละ ตึ้งตึ้ง สูง ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวย้อน ย้อนถ่ายไปให้ดูนี่ ค่อนข้างสูง มันไม่ ไม่ใช่สูง มันชัน มันชัน เราก็ต้องค่อยๆเดินแบบนี้ไป อ่ะ ค่อยๆเดินไป เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศตรง อ่า เรียกว่ารอยพระ รอยพระบาทนะครับ รอยพระบาทที่ตรงอยู่ ตรงหลังวัดเดินนะครับ เราจะไม่มาออกกำลังกายเพียงคนเดียว <laughs> เขาเรียกว่าคนรักครอบครัวนะครับ แบบเนี้ย เราจะไม่ยอมเหนื่อยคนเดียวแน่นอน <laughs> อันนี้ก็เป็นขาลงนะครับ ขาลงยาวๆ ขาขึ้นก็จะดันนิดนึง ดันแต่ก็ไม่ ไม่เท่าไหร่ ไปเดินไป เดินไป น้องปุณอย่า อย่ารีบ ค่อยๆเดินไปทีละขั้น ไม่ต้องห้าว ไม่ต้องห้าว ค่อยๆก้าวไป ไปถึง ไปถึงไอ้ตรงพระบาทเราค่อย จิบน้ำ อ่า พกน้ำมาให้ด้วย เอาน้ำใส่เป้มาให้ด้วยละ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวผมเองนะครับ น้ำก็อยู่ในเป้ เป้ที่ใส่ไว้ที่ มีเป้อยู่ด้านหลัง เป้เล็กๆนะครับ ใส่อุปกรณ์ทางมือถือด้วย อืม อืม ไม่ได้เหนื่อยเกินไปนะครับ เรามาแค่ชิวๆ เดินสนุกนะครับ ไปกันต่อ นู่นๆไปนู่นละ <laughs> คนนี้ต่อคือไปนู่นละ โอ้โห เฮ้ย จะอุ้มหมา อุ้มได้ไง อุ้มไม่ได้ โอ้โห ตายละ คงคิดว่าหมาเหนื่อยแล้วมั้งน่ะ แต่สองตัวนี้ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม โอ้ดูดิ มันจำได้ มันวิ่งอะไร อ๋อ วิ่งตามหมา <laughs> สวัสดีครับ มาแล้ว ถึงแล้วนะครับ รอยพระบาท ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถามน้องว่าน้องหิวน้ำไหม ถ้าหิวก็จะให้จิบๆพอนะครับ ไม่เยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า นู่นนะ วิ่งไปนู่นละ <laughs> กรี๊ด กรี๊ดใหญ่เลยวิ่งตามหมาไป เอามาใส่ไว้ในเป๋า มาใส่ไว้ในเป๋ามา บ๊ายบาย <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นวัดเขาบางทรายนะครับ ติดกับโรงเรียนวัดเขาบางทรายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะเห็นบรรยากาศ เอ่อ ทั่วๆเมือง ทั่วๆเมือง แล้วก็ขาขึ้นกลับไปเราไม่แน่ใจว่าจะ จะ จะเห็น แสงไฟไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเวลาแค่ยังไม่ห้าโมงเลย ประมาณหกโมงครึ่งหรือถึงทุ่มนะครับ เขาถึงจะเปิดไฟ ปุนเนี่ยห้าวเหลือเกินนะ นี่มาแล้วนะครับ มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวชักไม้ให้สูงๆเลย ว้าว นี่นะครับ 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 มาแล้ว อันนี้เป็นภาพ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ว้าว นี่ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นโรงเรียนวัดเขาบางทรายนะครับ ทางซ้ายเนาะ ทางขวา ทางขวาก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัดเขาบางทรายทางขวา ส่วนทางซ้ายก็จะเป็นโรงเรียนวัดเขาบางทรายนะครับ ส่วนทางซ้ายถัดมาเรื่อยๆ ตรงโน้นเขาเรียกว่าสะพานเรียบชายฝั่งชลบุรีนะครับ หรือว่า
ไม่ต้อง
สะพานชลมารควิถีนะครับอีกชื่อหนึ่งก็คือสะพานใหม่ที่คนพื้นที่เขาเรียกนะครับ เห็นไกลๆตรงนู้นคืออ่างศิลานะครับ อ่างศิลาไกลๆตรงนู้นคืออ่างศิลานะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเขตจังหวัดในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ ไม่รู้เห็นสูงแค่ไหน แต่เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างบนอีกรอบนึง
เจ็บเหรอไม่เป็นไร
โอ้ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
คือว่าได้ยิน
เห็นไหม สัญญาณไม่ดีเหรอ
ของปลอมมันไม่ได้ยิน
โทร FaceTime ดิ
เออได้ยินปะ
<laughs> ปอไม่โทร FaceTime อ่ะ มาแล้ว สวัสดีนะครับ สวัสดี
เข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ออกมาคุณคุณพ่อไปแล้วนะเดินออกมาเอาพี่ก็เดินออกไปดีกว่าแล้วระวังตกนะพี่
ฮะ
ระวังตกเด้อ
อืม ขามันก็ตั้งพอดีนี่
อ้าวพี่ทางนั้นมันลงไปอะไรอ่ะ
อืม สนามยิงปืน ข้างล่าง ตัวอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ วิวสวยๆ อันนี้โรงเรียนวัดเขาบางทรายนะครับ และทางขวานี่ก็คือวัดเขาบางทรายนะครับ แล้วก็ขอบขอบทะเลที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือป่าชายเลนนะครับ ป่าชายเลนอำเภอเมืองชลบุรีติดกับ บางปะกงของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป่าใหญ่
ที่พูดถึงน้
ครับลูก
ตรงปากตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็น เอ่อ ปากแม่น้ำบางปะกงนะครับ เอ่อ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นกรุงเทพ กรุงเทพอยู่ทางนี้ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้า เอ่อ อาทิตย์ตกลงไปแล้ว ไม่ ยังไม่ตก อาจ ถ้ามีแดดมากกว่าเนี้ย เอ่อ แดดจะส่องให้เห็น
จิบจิบเอา
จะส่องให้เห็นกรุงเทพนะครับ เราจะเห็นบางนาชัดเจนเลย อ่า โอเค
แน่แน่แน่อย่าทำอย่างนี้
วันนี้ก็ขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ